สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม War Thunder กันอีกเหมือนเคยนะครับครั้งนี้ก็จะพามาชมกับ รถปืนใหญ่อัตราจรคันใหม่ของฝรั่งเศสนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นี้นะครับผมเป็นรถที่เจ๋งมากๆเลยนะครับเจ๋งผมชอบสุดในอัปเดตนี้แล้วนะครับผม คือตัวเชสซีของตัว AuF1 นี่นะครับผมก็เป็นเชสซีของ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ นั่นเองนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับก็ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรกันเลยนะครับเป็นปืน จี ซี ที เอฟ หนึ่ง Howitzer นะครับ และดูคลังกระสุนด้านหลังครับ เป็น First Stage Pack ทั้งหมดเลยนะครับ สี่สิบสอง นัดนะครับและไฮไลท์ของรถคันนี้เลยก็คือนี่ครับผม เป็นรถ autoload นะครับเป็นปืนใหญ่อัตราจรที่มีระบบ autoload อยู่ข้างในและเวลา reload เจ็ดจุดห้า วินะครับโหลดเร็วมากนะครับน่าจะเป็นรองแค่ไอตัว รถสวีเดนนะครับผม คือตัว บี คา หนึ่ง อ่าอยู่ไหนวะ บี คา หนึ่ง อ่าอยู่ตรงนี้ บี คา หนึ่ง สี่ คันนี้นะครับไอคันนี้ สามจุดสอง วิแต่ แต่มุมมุมในการหันมันค่อนข้างลำบากนะครับมันเป็นรถที่เล่นยากนะเพราะว่ามุมมันจำกัดมาก แต่เจ้าตัว รถของฝรั่งเศสนี่นะครับ AuF1 เนี่ย ป้อมปืนมันสามารถหมุนได้รอบคันเลยนะครับผมไม่มีข้อจำกัดอะไรใดๆเลยสำหรับรถคันนี้ นะครับเสียอย่างเดียวก็คือหันป้อมปืนช้าไปหน่อยนะครับหันป้อมปืนช้าไปหน่อยแล้วก็มุมกดลบสี่ก็อย่างว่าแหละนะครับปืนใหญ่อัตราจรนะครับผมแต่ก็มาแลกมาด้วยกับตัวเชสซีที่มันเป็นของ เอ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบเนี่ยมันมันมีความเร็วอยู่แล้วนะครับผมค่อนข้างเร็วเลยแล้วก็มีความคล่องตัวสูงถอยหลังเร็วด้วยนะครับผมเนี่ยครับคือความเร็วในการถอยหลังกับ วิ่งหน้าตอนวิ่งไปข้างหน้านี่คือแบบเท่ากันนะครับหกสิบห้ากิโลเมตรเท่ากันเลยนะครับแต่ตอนถอยหลังเนี่ยมันจะออกตัวเร็วกว่านะครับผม ในส่วนของชนิดกระสุนนะครับก็มีสามอันนะครับก็จะมี smoke มี เอช อี แล้วก็เป็น เอช อี แบบแตกอากาศนะครับ ซึ่งตัว เอช อี ธรรมดาเนี่ยกับตัวแตกอากาศเนี่ยมันคนละรุ่นกันนะครับ ตัว เอช อี ตัวนี้มันจะเป็น โอ อี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบหก นะครับ ในส่วนของตัวแตกอากาศเนี่ยมันจะเป็น เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ซึ่งคุ้นๆกันไหมฮะ ก็มีอยู่ในตัวแตกอากาศมาตรฐานของหลายๆประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของญี่ปุ่น ก็ใช้งานตัวนี้อยู่นะครับ นี่ฮะ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้เลยนะครับผม ตัวเดียวกันนะครับ แต่ของฝรั่งเศสตัว เอช อี ธรรมดามันจะเป็นตัวยูนิตของเขาเลยนะครับ ซึ่งความสามารถก็แตกต่างกันนะครับ ในตัว เอช อี ธรรมดาเนี่ยจะมีความเร็วอยู่ที่ แปดร้อยสิบ เมตรต่อวิ ที เอ็น ที หกจุดแปด กิโลกรัมนะครับผม มีมวลอยู่ หกจุดแปด กิโลกรัม ในส่วนของตัวแตกอากาศเนี่ยความเร็วจะช้าหน่อยนะครับผม ห้าร้อยแปดสิบ เมตรต่อวิ แล้วก็มีมวลเยอะกว่านิดหนึ่งนะครับ ก็คือ หกจุดเก้าแปด กิโลกรัม ก็เทียบเท่า ที เอ็น ที เก้าจุดหนึ่งสี่ กิโลกรัม เจาะเกราะแรงกว่านะครับ แน่นอนมวลมันเยอะกว่า ระเบิดมันเยอะกว่านะครับผม ตัว เอช อี ปกติเนี่ยมันจะเจาะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ นะครับ ตัวแตกอากาศจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ซึ่งก็โดดเด่นกันไปนะครับผม ในตัว เอช อี ธรรมดาเนี่ยจะยิงได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามันวิ่งเร็วกว่า ทำให้สูตรเล็งของเขาเนี่ยไม่ค่อยห่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ทำให้ยิงรถถังได้ง่ายมากนะครับผม ในส่วนของตัวแตกอากาศเนี่ยเอาไว้ยิงเครื่องบินก็ค่อนข้างดี เพราะว่ามวลมันเยอะนะครับ แต่ยิงรถถังเนี่ยยากหน่อยเพราะมันย้อยนะครับ แต่เอาไปยิงเครื่องบินเนี่ยต่อให้แตกไกลๆหน่อยนิดหนึ่งก็ยังสามารถโดนสะเก็ดได้นะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันหน่อยละกันนะครับ ว่ามันจะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนกับตัว เอ ยู เอฟ หนึ่ง คันนี้ครับ โอ้โหหายฟับไปกับตามีเสียงรถฮะ ตัวนี้ขับไปทางนู้นละเหมือนด้านหลังจะมาด้วยอืมตัวรถมันคล่องตัวมากเลย มาละมาละน่าจะสองคัน เสียงมันเสียงเครื่องยนต์มันคนละแบบกันเลยเมื่อกี้ อีกคันเครื่องมันเร่งช้าๆ อีกคันเร่งแรงมาก แล้วก็จอดละ ฮัลโหล โอเคลง รีบไป อุ๊บอุ๊บอุ๊บ โอ้โหไม่โดน ลบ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  โอเค ลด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  เออ <laughs> นี่กรอบมันหนานะเอาตามตรงเลยเมื่อกี้ เอ พี ดี เอส นะฮะ ยี่สิบมิลลิเมตร เอ พี ดี เอส ถ้าเป็น เอส วี เอ คันอื่นๆเอ้ย ปืนใหญ่อัศจรคันอื่นๆเนี่ย น่าจะ ระเบิดไปแล้ว เห็นแท็ก นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอเค เจ็ดจุดห้าวินี่มันดีจริงๆ ฮัลโหล <laughs> ละลาย ตรงนั้น อย่าเพิ่ง อืมก็ถอยหลังไปแล้ว โอ้สูงเกิน โอเค โดนเยอะขึ้นมาอีกนิด โดนหม้อข้าว เออ <laughs> เจ็ดจุดห้า วินี่มัน สุดจริงๆ อืม บี ที อาร์ โอเค ระเบิดหนึ่ง โอ้มีสองคันเลย โอเค แบตลี่ อ๋อตายก่อน เฮ้ย เอ ที เจ โอ้โห วงแหวนป้อมปืนค้างไม่ใช่วงแหวนตัวระบบ ยกปืนขึ้นลงค้างเออเรียบร้อย ไม่น่าเสียดายกำลังถอยเลย มีคันมาพอดีวิกเกอร์มาร์คสาม อืมเหมือนจะเจอเข้าให้แล้วฮะ วัดระยะก่อน ทีห้าสิบสี่ อี หนึ่ง เก้าร้อย โดนกำแพง ต้องลงต่ำไปอีก มานี้ได้ไหม โอ้ได้อยู่ฮะ แท็กเขาพัง ทำอีกนิด โอเค โอ้โหเกมจบพอดี <laughs> ตายด้วย คือป้อมปืนผมมันค้างนะ มันยกขึ้นยกลงไม่ได้เมื่อกี้ <laughs> แต่สะเก็ดมันเจาะทะลุใต้ท้องรถ ตรง เอ กำลังมากันครับ มาละมาละมาละ ยิงปืนกลมาแต่ไกลนี้ก็ขอบใจครับ เคลียร์รัวให้เนี่ย จะเอ โอเค ไอ เอส สาม ก็โดนยิง โอ้ เสียงรถ เสียงรถ โอ้โห ไอ เอส สาม โดนรุมฮะ เดี๋ยวผมต้องมายิงไอ้ตัวนี้ก่อน เรียบร้อยเพื่อนเราตายละ โอเค เขาสโมก ทางไหน จะมาทางไหน เหมือนจะมาทางนี้นะ ฟังจากเสียง ใช่ รถอยู่ตรงนี้ เขาเห็นผมเหรอ ตั้งปืนใหญ่ลงด้วย โอ้ thank you สู่เก้า ยิงให้แล้วนะครับ เป็น ดี เอฟ หนึ่งร้อยห้า นี่นี่ โอเค ยิงไม่โดน เรียบร้อย บี เอ็ม พี หนึ่งฮะ จุดตรง B ตรงกลาง เพื่อเราติ๊กบอกในในมินิแมปอยู่นะ โอเค มันจะยิงไปละ Engine โอเค thank you กี้ผมว่าจะยิง คิดว่ามันจะเจาะทะลุไปได้ มันโดนแท็กก่อน ก่อนหน้านี้ผมได้ยินเสียงรถอยู่ตรงนี้นะ คือคล่องตัวดีมากเลย คล่องตัวดีเล่นสนุก เสียอย่างเดียวก็คือ หัวมันใหญ่ หัวมันใหญ่แล้ว เอ่อ ป้อมปืนมันหมุนช้านะครับ เสียตรงนี้แหละ ป้อมปืนหันช้า เดี๋ยวอาจจะได้เปลี่ยนเป็น เอ เอ ซะหน่อย ไปไหนละ มาดู ยกขึ้น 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 ไม่ทัน เครื่องบินเยอะมากครับ โอ้ย เกือบโดน อื้อหือ มีแต่นัดเกือบๆทั้งนั้นเลย เสียดายนะ ฟิลมันไม่กว้างพอ เออ นั่นแหละ <laughs> มา มาไหม โอ้ เป็นเราถูกยิง อ่ะ โอเค เล่นกันอยู่หน้าฐานกันหมดเลย เดี๋ยวเราเป็น เอ เอ จำเป็นให้นะ มันต้องหันรถด้วยนะ ป้อมปืนมันหมุนช้า หันไม่ทันเครื่องบิน มีมาใหม่ไหม โอเค มาละ เนี่ย มันหันไม่ทันเครื่องบิน อุ้ย what Oh my god <laughs> Oh my god มี เอส พี เอ เกิดฐาน อ้าว เรียบร้อยตาย โอเค ชนะแล้วล่ะ <laughs> ยึดฐานสามฐานหมดเลย จะเอ โอเค มากัด อี อาร์ เอ ซะด้วย เอาไม่อยู่ <laughs> โอ้ มุมตรงนู้น โอ้ เพื่อนเรายิงไปหมดเลย มีทางตรงกลาง อืม เอ็ม หนึ่งหกสาม เหมือนเห็นรถ ถอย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  สูงเกิน ต้องยิงต่ำๆลงกว่านี้ อย่างนี้ รถขาว พีสามสี่ยิงไปแล้ว อืมเขาหลบไปแล้วเหมือนกัน ย้ายมุมหน่อยฮะ บี ที อาร์ เพื่อนเราตาย โดนบ้าน มีรถเล็กวิ่งมา อยู่ด้านหลัง แตกอากาศน่าจะได้ผลอยู่ฮะ อุ๊บ โอเค เห็นตรงเขาอยู่ละ เอ้า เรียบร้อยตายละ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาข้างในครับ จะเอ๋ มองข่าวจะเสียงรถ ไอ้กำแพงใหญ่ๆตรงเนี้ย จุดห้าศูนย์เราพังไม่ได้นะ เสียดาย ต้องรอที่เขาโผล่มา เอส พี เอ โอเค แซด เอส ยู ระวังตรงนี้มันก็โล่งอยู่เหมือนกัน อืม ไม่ได้ พยายามหามุมดูนะ ผมน่าจะยิง เขาโดน เอ ที จี เอ็ม ผมน่าจะยิง ตรงด้านหน้าตัวรถเขา ให้สะเก็ดมันเจาะ เข้า หลังคาตัวรถนะครับ หลังคาเชสซีตัวรถ ด้านหน้า โอ้โห สูงเกิน โอเค เขายิงกันไปละ แต่ละคันโหลดนานทั้งนั้น นี่ ผมน่าจะยิงอย่างนี้ตั้งแต่แรก เพื่อนเรามาเสริมแล้วฮะ โอ้ย <laughs> รอด รอดตาย เออ โอ้โห ยิงมันจริง นี่คงเป็นปืนใหญ่อัตจรที่ผมชอบเล่นสุดละ <laughs> เอ็ม หนึ่งหกสาม ไม่โดนสะเก็ด คือผมยิงเพื่ออาจจะโดนสะเก็ดนิดหน่อย ลองดู เอ้ย ได้ได้ได้ ไดเวอร์ตาย เฮ้ย ได้ Hell yeah <laughs> หลบอยู่หลังกำแพงก็ตายได้ มีรถกำลังมา โอเค เขายิงไปละ ปืนเราพัง ถอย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  โผล่ไปโดนยิงปืนพัง ผมน่าจะไปซอยนี้เนาะ เห็นไม่เป็นไร เดี๋ยวซ่อมเสร็จก่อนฮะ อืมเซนจูเรียนมาร์คให้ เดี๋ยวเพื่อนเราเข้าโจมตีด้านหลังแล้วฮะ โอ้โอ้ สวัสดีครับ โอ้โหสะเก็ดไม่ทะลุ เออตาย <laughs> เข้า driver ฮะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับ เป็นรถที่แบบ แปลกมากๆเลยนะครับ เกราะคือเหมือนเหมือนมันจะบางนะ แต่พอไปเล่นจริงๆแล้วก็ค่อนข้างหนาเลยนะครับ เกราะด้านหน้าหนา ยี่สิบมิลลิเมตร ด้านข้าง ยี่สิบ ยี่สิบ หมดทั้งคันเลยนะครับ หมดทั้งป้อมเลยตรงเนี้ย ซึ่งจากที่เห็นได้ใน gameplay เลยนะครับ มันทนการโจมตีของปืน ยี่สิบมิลลิเมตรก็ได้นะครับผม พอได้อยู่เลย แล้วผมก็เคยโดนตัว เอ็ม หนึ่งหกสาม รุมยิงด้วยนะครับ ปืนวอลแคน ยี่สิบมิลลิเมตร สองคัน ก็เจาะเกราะป้อมปืนไม่เข้านะครับ โดยถ้าเป็น เอส พี เอ หรือว่าปืนใหญ่อัตราจรคันอื่นๆเนี่ย น่าจะตายแล้วนะครับ เกราะส่วนใหญ่จะบางนะครับผม แต่คันนี้นี่คือมาหนาเลย ถ้าเทียบกับคันอื่นๆนี่ถือได้ว่าหนานะครับผม และตัวรถเป็น เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ก็ดูมันทำมุมนะฮะ ค่อนข้างดีนะครับ ทำให้มันตายยากนะครับ ถ้าหากโดนพวก autocannon แบบ ยี่สิบมิลลิเมตรอะไรพวกนี้ยิงก็ตายยากอยู่นะครับผม แล้วก็แน่นอนนะครับ ทนการโจมตีของปืน สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร สิบสี่ มิลลิเมตร อะไรพวกนี้ก็ได้สบายๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าโผล่ไปแล้วจะโดนพวก ป้อมปืนที่มันเป็นปืน เอ เอ อยู่บนตัวรถถังยิงตายนะครับ คันนี้ไม่กังวลเลย เกราะมันต้านทานได้ แล้วก็ไฮไลท์ auto load โหลด เจ็ดจุดห้า วิแบบไม่เกรงใจใครนะครับผม ดุมาก ปืนอย่างดุเลยนะครับ แถมตัว เอช อี ตัวนี้ก็ยิงสนุกด้วยนะครับ ความเร็วมันกำลังดีเลยนะครับ แปดร้อยสิบ เมตรต่อวิ ทำให้ศูนย์เล็งมันไม่ค่อยห่างเท่าไหร่นะครับผม เสียงเดียว <laughs> ป้อมปืนหันช้านะครับผม ก็แล้วก็ต้องระวังตัวนี้หน่อยนะ คลังกระสุนที่อยู่ด้านท้ายตรงนี้นะครับ โดนยิงทีก็ระเบิดได้ แต่ในส่วนของ ทางฝั่งซ้ายตรงนี้มันจะเป็นตัวขับนะครับ มีโอกาสระเบิดน้อยกว่า แต่ทางฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็น หัวกระสุนนะครับ เป็นหัวรบ ก็คือโดนทีก็ตัวระเบิดนะครับ ก็ต้องระวังทางฝั่งขวาไว้พอสมควรนะฮะ ไปครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรถ AuF1 นะครับ ถ้าหากใครสนใจก็แนะนำเลย ลองวิจัยมาเล่นดูนะครับผม เป็นรถที่เล่นสนุกมากๆนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ